อันนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังจะตักน้ำพริกใส่ค่ะกินข้าวค่ะ
ตักน้ำพริก อ๋อนี่คือวิธีกินข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
อืม
เวลาไม่มีถ้วย
ไม่มีถ้วยเพราะสมัยก่อนเวลาเขาทำนาอย่างนี้
อ๋อ อือหือ
แล้วเราไม่มีถ้วยใส่เราก็ใส่น้ำพริกเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อคิดว่าเอาม้วนเป็นแบบไอซูชิอะไรเลยแล้วกินเข้าไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์เป็นแซนด์วิชไม่ใช่
ไม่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 ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อใช้ข้าวทำเป็น
อันนี้
ถ้วยค่ะ
ถ้วยอ๋อ
กินแบบโบราณ
อุ้ยดีอ่ะ
กินแบบโบราณ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าทำแบบนี้ได้ด้วย
ได้ค่ะ เอาอย่างนี้ก็
อืม
จีเสร็จแล้วก็เอาน้ำพริกใส่ก็ได้ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นข้าวจี่ยิ่งเหมาะเลยใช่ไหมอืม
ใช่
ถ้าเป็นผมผมก็ม้วนนะครับ
เออเราก็คิดว่าม้วนเป็นโลเข้าปากกินเลยไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นคำเป็นคำเนาะ
อืมใช้วิธีนี้ก็อร่อยดีเนาะแต่ว่า
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
เจอน้ำมากก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับตอนนี้ผมอยู่ที่มูลนิธิวัดดอยนางแก้วฮะดอยเวียงแก้วครับผมซึ่งเป็นสถานที่ ของครูบาบุญชุ่มครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในส่วนของฝั่งไทยที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับผมสัญลักษณ์ฮะก็จะมีรูปองค์พระพุทธรูปสีขาวขนาดใหญ่นั่งสมาธิอยู่ด้านหลังครับแล้วก็ตรงนู้นฮะตรงนู้นครับผมศาลาที่เรามองเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือจุดที่ครูบาบุญชุ่มจะมาสวดมนต์นะครับให้ศีลให้พรแล้วก็โปรดญาติโยมอยู่บริเวณตรงนู้นครับแต่ว่าวันนี้เรามาเพราะว่าชาวบ้านที่นี่ครับผมที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเขากำลังเตรียมพื้นที่ด้านหลังเนี่ยฮะกองทรายที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะทำเป็นกองทราย 84,000 กองปริมาณเท่ากับ พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ครับแต่ในระหว่างที่เรากำลังรอให้เขาทำตรงนี้เราก็มีโอกาสได้กินอาหารไทยใหญ่ครับผมซึ่งผมไม่เคยกินอาหารพวกนี้เลยแม้ว่าจะอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกัน
ก็ได้ครับ
เอาอะไรมาให้กินนะ
หน่อน้ำอะไรก็มีนะเนี่ย
ข้าวเฟิร์นน้ำพริก
น้ำพริกน้ำนอ
มาชิมหน่อยมีอะไรบ้างนะ
พริกน้ำหน่อเนี่ย
อาหารเจ
โอ
อ้ร่อยเลย
วันนี้อาหารเจไปทำ
ยำ
อาหารเจมันไม่มีถ้วยใส่จะกินยากแล้วมั้งอันนี้
ไม่อัน
นี่
อันนี้
นี้
น้ำหน่อ
น้ำพริก
มีค่ะมีค่ะมีถ้วย
น้ำพริกหน่อพริกน้ำหน่อ
อ๋อมีน้ำพริกน้ำพริกอะไรฮะอันนี้
น้ำพริกน้ำหน่อค่ะน้ำ
น้ำพริกน้ำหนอ
อันน้ำฮะ
พริกน้ำหน่อ
น้ำพริกน้ำหนอ
น้ำพริกน้ำหน่อ
น้ำพริกน้ำหน่อ
จ้ะอันนี้อาหาร
ค่ะ
ทำมาจากแสดงว่าทำมาจากหน่อ
เจ
หน่อไม้
ไม้ใช่ไหม
หน่อ
ดอง
อ๋อ
ไม้
เอามา
หน่อ
ดอง
เคี่ยวเสร็จแล้วก็มาตำ
ไม้ดอง
จ้ะ
ใส่น้ำพริกหนุ่ม
อันนี้แกงยำ
อ๋อหน่อไม้ดองเอามาเคี่ยวแล้วก็ตำแล้วก็ใส่น้ำพริกหนุ่มอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ถ้าอย่างเงี้ยปกติเขาขายกันเท่าไหร่
10 บาทค่ะ
10บาท
ถุงละ10 บาท
จ้ะ
อันนี้เป็นอาหารไทยใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่
อืม
เขานี่ก็ช่วยนี่
สอง แล้วอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้คือ
อันนี้ข้าวแดงฟืนค่ะอันนี้ข้าวแดง
ฟืนค่ะ
อันนี้
อ๋อ
ฟืน
ทำมาจากนมเนาะ
ไม่ใช่
เอามาใจเป็น
อ๋ออะไรนะเดี๋ยวแป้ง
เจ
แป้ง
เออใช่ใช่
อันนี้อ๋ออันนี้ที่เป็นเจใช่ไหมที่
มุกปลา
ใช่ใช่หนังเจวันนี้เป็น
เป็นที่มา
เจ
ทอด
วันนี้ทำอาหารเจที่วัด
เจทำอาหารเจ
อุ้ยเสียงกรอบมากเลยอ่ะ
เลี้ยงที่วัดก็เลยเอามา
อันนี้เป็นข้าวแดงฟืนข้าวแดงฟืนข้าวบนโถนั่นน่ะ
นะ
ขึ้นเหรอ
อ่ะอันนี้ก็เป็น
นี่ข้าวบนโถ
เออข้าวเฟืองถั่วใช่ใช่
ข้าวแรมฟืนข้าวแรมฟืนทอดใช่ไหม
ข้าวบนโถทอด
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็คือไอ้อันเนี้ยเอา
ทำมา
ใช่
อันนี้
มาทอด
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เอาตากแห้งเอาแห้งเสร็จแล้ว
ข้าวมันข้าว
อ๋อ
ก็มาทอด
อันนี้เป็นข้าว
อันนี้ถั่วเน่าเหรอฮะไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันตรงนี้ดีกว่า
ไปเลยค่ะไปเลย
โหเราทำ
เจ้าแผ่นกรอบๆตรงนี้ฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่เกี๊ยวทอดนะฮะแต่เป็นข้าวฟืนหรือข้าวแรมฟืนครับผมเอามาทอดฮะ
ทิ้งตรงนี้เนี่ยไม่เข้าใจเลย
รสชาติอร่อยมากเลยนะก็จะเป็นแป้งที่ผ่านการปรุงมาเรียบร้อยแล้วมาทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอามาทอดฮะหอมกรอบอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นด้วย
กล้วยตาก
แล้วก็มีนอกเหนือจากเดี๋ยวนะของสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เอาแล้วอัน
ไม่เหมือน
มันเป็นหนังเจ
นี้ เป็นอ๋ออันนี้เป็นหนังเจใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นข้าวฟืนทอด
ใช่
เจเหมือนกัน
แต่ก็กินกับน้ำจิ้มนี่เหมือนกัน
ได้หมดค่ะ
จิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้
เจ้าน้ำจิ้มตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อ๋อนี่น้ำจิ้มข้าวฟืน
น้ำจิ้มข้าวฟืนทำมาจากอะไร
พริกถั่วเน่า
ทำจากพริกถั่วเน่าใช่ไหม
ขิง พริกต้ม
พริกถั่วเน่าพริกต้ม
เผาเผา
กินช้างพริกเผาต้ม
พริกเผาต้มโอเค
แล้วก็มีถั่วเน่า
เดี๋ยว
ฮะ
มีขิง
มันนี่ทำไมน้อยเลยเนาะ
โอ้ เจ้าน้ำจิ้มตัวนี้ครับผมต้องบอกไว้เลยว่ามีส่วนประกอบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับแล้วก็ไม่ใช่อาหารของคนไทยเราที่กินกันได้ทั่วไปเดี๋ยวนี้เราจะมาชิมตัวนี้กันดูครับ
ทิ้งไว้หันล้อมักแท้ๆ
รสชาติ เขาจะมีความเป็นถั่วเน่านะถ้าคุณผู้ชมเคยกินถั่วเน่าจะรู้ว่าถั่วเน่าเนี่ยเขาจะมีรสชาติ
เอามากินดี
พิเศษของเขาอย่างหนึ่งอันนี้ก็จะมีเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆแต่ออกเผ็ดไปด้วยครับ
เอาไปเวียงแก้วสู้อีกก่อน
อร่อยอร่อยอร่อย
คนโลกว่า
ถั่วเน่าทำไมนะ
ส่วนมากเขาจะเอาไปใส่กับข้าวซอยครับ
ถั่วเน่าเนี่ยใช่ไหมใส่กับข้าวซอย
ครับ อร่อย
ข้าวซอยน้อยก็ใส่ได้
ข้าวซอยน้อยคืออาหารถั่วเน่านี่สามารถทำได้
ประกอบได้หลายอย่างมาก
แล้วอันนี้คือ
ได้หลายอย่าง เยอะมากข้าว
เขาเรียกฟืน
ข้าวลำฟืน
ฟืน
ข้าวแรมฟืนใช่ไหมก็กินกับน้ำพริกถั่วเน่าเหมือนเดิมใช่ไหมฮะจิ้มกินเหมือนเดิมน้ำพริกขิง
ใช่
น้ำพริกขิง
อ๋อ จริงๆแล้วเขาเรียกน้ำพริกขิงนะแต่ว่าส่วนประกอบของอาหารก็จะมี ถั่วเน่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ
สวยเอาไว้ก็
ไอ้เจ้าตัวนี้นะ รสชาติมันจะจืดๆทำมาจากอะไรนะเนี่ยทำจากถั่วเหลือง
อ๋อ
แป้ง
ทำมาจากถั่วเหลืองนะครับ
ถั่วเหลืองหมัก
ไม่ใช่อันนี้ข้าว
ข้าว
เจ้าเปล่าๆนี่แหละข้าว
เจ้าแข็งอันนี้ข้าวเจ้า
อ๋ออันนี้ทำจากข้าวเจ้าใช่
เจ้า
นึกว่าน้ำ
ไหมฮะ
เปล่า
จิ้ม
อ๋อทำจิ้มทำจากถั่วเหลืองถั่วเน่าใช่
ถั่วเน่า
อันนี้นี่มันจะ
ไหมแต่นี่ทำจากข้าวเจ้า
ทำจากถั่วเหลืองเนี่ย
เอานอนปั่นใช่ไหมเอามาต้มเหรอหรือมา
ถั่วเหลือง
เอามาต้มค่ะ
ทำอะไร
เอาเม็ด
มา
อันนี้เอามา
มาปั่นก่อนปั่นแล้วก็ให้แป้ง
เอาผงข้าวเจ้าอ่ะ
ผงข้าวเจ้า
เอาเมล็ดข้าวเจ้ามาแช่น้ำให้มันอืดเสร็จแล้วก็เอามามั่วเอามา
แช่น้ำ มะโม่
เครื่องค่ะ
โมอ๋อ
แล้วเหมือนแป้งที่เราทำข้าวซอยน้อยอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เอามาเคี่ยว
เจียว
ใส่น้ำปูนไปนิดนึงมันถึงจะกระด้างถ้าไม่ใส่น้ำปูนมันจะไม่กระด้าง
น้ำปูน อ๋อโอเค นะวิธีการทำครับ <laughs> แล้วทีนี้เรามีอะไรอีกชิ้นหนึ่งนี่คืออะไร
กล้วยแห้ง
กล้วย
กล้วยแห้ง
กล้วยตากแห้ง
ก็เหมือนกล้วยตากทั่วไปใช่ไหม
ใช่
ชิ้นเล็กๆคือไม่ได้ใช้ทั้งลูกมาตากแต่ว่าผ่าเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมาทำอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตากแดดแล้วมานึ่ง
อ๋อ โอเคครับ
โอ้
อันนี้ตากแบบธรรมชาติ
ถ้ามีงานนะกับข้าวเยอะกว่านี้อีกเนาะถ้ามีงานนะกับข้าวเยอะมากเลย
ก็ สรุปหลักๆก็มีอาหารที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับในระหว่างที่เรารอกองทรายอีก2กองที่กำลังจะมาลงเพื่อสร้างกองทราย 84,000 กองครับก็แอบกินของชาวบ้านเข้าไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ แล้วก็มาถึงเมนูสุดท้ายที่เราจะชิมกันตอนนี้เขาเรียกว่าน้ำพริกน้ำหน่อนะครับกำลังเตรียมแกะเอาจากข้าวเหนียวร้อนๆตรงนี้ครับผมก็เขาแนะนำให้กินกับข้าวเหนียวนะน้ำพริกน้ำหน่อเมื่อกี้บอกว่าน้ำพริกน้ำหน่อทำจากอะไรบ้างนะ
หน่อไม้
หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง
เอาหน่อไม้เนี่ยมา ดอง
เอาหน่อไม้มาดองแล้วก็ยังไงต่อ
ใช่ กลายเป็นน้ำพริกเลย
เอามาเคี่ยว
กะฮะ
ตำต้มกัน
เอามาเคี่ยวก่อนดิเอามาต้มมา
นะ
มาต้มแล้วก็
เคี่ยวให้มันแห้ง
มาต้มมาเคี่ยว
จีหอมใส่กระเทียมใส่
แห้งเสร็จแล้วก็มาจีพริกหนุ่ม
กินน้ำพริกน้ำหน่อหน่อย
โอ้
เอาเยอะหน่อยก็ได้ไปเลย
โห กินน้ำหน่อย ลูกตีนี่ถ้าเอาไปกินเนาะกินเนาะไม่ต้องกินหน่อยเอาไปเลย
รสชาติก็คล้ายๆเหมือนหน่อไม้ดองไม่คล้ายหรอกเพราะจริงๆเขาคือหน่อไม้ดองนั่นแหละเอามากินอร่อยนะ แปลกมากอาหารจากแบบนี้ไม่เคยกิน เดี๋ยวก็ให้พี่พงษ์นะครับผมจากช่อง คนเก็บภาพ
อันนี้
แม่สาย
แตงซ่า
โอ้มีอะไรอีกนะ
แตงยำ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 ยำ
ซ่า แตงซ่าแตง
ซ่าแตงแตงอะไรแตงกวาเหรอ
ยำยำ
แตงกวาค่ะ
แตงกวา มีช้อนไหม ช้อนมีตรงนั้นป่ะ
เคยกินไหมไอ ตำอันเนี้ยยำเนี่ย
เคยกินอยู่ครับ
อันนี้
มันกินใช่ไหม
เรียก
อร่อยครับ
ยำมะแตง
อันนี้ของหนู
อ๋อ
จะ
อร่อยนะหมูแหละ
ซาแตงซ้ำแตง หิวซ่า
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวครับอร่อยครับ
กรอบเปรี้ยวหน่อไม้ดองแล้วเนาะ
อร่อยครับ ครับ
บีบก่อนบีบก่อนบีบแล้วนะ
แล้วก็อันนี้อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอันนี้คืออะไรนะ
ยำแตงกวา
ยำ
ยำแตงกวาเนาะ
ค่ะ
ยำมะแตงเนาะ
ค่ะแต่ถ้าไทยไทยหรือไทยใหญ่ก็ซาแตง
ชิมยำมะแตงกันหน่อย ซ่าแตงกวาหรือยำแตงกวาแบบน้ำเยอะๆก็ เหมือนตำแตงทั่วไปแบบซ่าแตงกวา
กินซ่าอะไรซ่ามยังซ่ามกินซ่ามแตงแบบโอ้ย <laughs> นึกว่าซา
อันนี้เป็นของ
แตง
วันนี้ก็เป็นโชคดีครับคุณผู้ชมครับผมเราพาเจ้า Honda CT 125 ตัวเก่งของเราที่ลุยกันทุกสถานการณ์นี่แหละครับขึ้นมาที่มูลนิธิ ดอยนางแก้วตรงนี้ครับผมก็ดอยเวียงแก้วไม่ใช่นางแก้วเนาะดอยเวียงแก้วเนาะดอยเวียงแก้วครับจะจับปีเป็นดอยนางแก้วตลอดเลยฮะ ก็มีโอกาสได้มาทานอาหารที่เป็นอาหารไทยใหญ่ที่ไม่สามารถหากินได้ตามทั่วๆไปครับผมก็จะมีเฉพาะกลุ่มชุมชนที่ มีคนไทยใหญ่อยู่เขาทำอร่อยมากเลยครับรสชาติบางอย่างก็ดูแปลกๆดีครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเราครับแล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้วไปดูเรื่องราวสนุกๆแปลกๆเท่าที่เราจะพาไปได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ